สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ มาขอโชคขอลาภจากศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ วันนี้มากับคำแก้วครับ ก็คือตัวผมเองแล้วก็คำแก้วครับได้ อพยพมาจาก จังจากอำเภอภูสิงห์ครับ ก็คือทางบ้าน ติดกับชายแดนครับ แล้วก็ ทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนก็คือแจ้งให้ ชาวบ้านอพยพออกจาก หมู่บ้านก่อนเนาะครับ ในช่วงนี้บังเอิญผมก็มาอยู่ที่ตัวจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็เลย ถือโอกาสได้มากราบขอโชคขอลาภจากแม่ฮันนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าคำแก้ว ขอโชคขอลาภในงวดนี้ครับ ก็คืองวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสิบแปดครับ ได้โชคได้ลาภจาก แม่ฮันนี่เป็นเลขตัวไหนนะครับ เราก็ไม่รู้ครับว่าแม่จะเมตตา ให้แนวทางตัวเลข เข้าตรงๆหรือเปล่านะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแนวทาง ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับเดี๋ยวรอคำแก้ว ขอจาก แม่ ฮันนี่ด้วยกันนะครับ สถานที่ตรงนี้ ผมก็ไม่ได้มานานแล้วครับท่านผู้ชมครับ บริเวณศาลของแม่ ก็เปลี่ยนไปครับ ก็คือดูสวยงามแล้วก็เจริญขึ้นครับ
สาธุสาธุค่ะแม่ฮันนี่ค่ะวันนี้ลูกมาขอโชคขอลาภจากแม่ค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดลูกก็ได้มีโอกาสแวะเวียนมาทางนี้เนาะค่ะวันนี้ก็ได้มา แถวๆบริเวณนี้ก็เลยมาขอโชคขอลาภจากแม่ฮันนี่เพื่อที่จะนำตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ในช่องเขยอีสานใต้เสียงโชคในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดขอให้แม่เมตตาให้ตัวเลขตรงๆปังๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลขสองตัวล่างเนาะค่ะขอให้เลขแตกตรงๆปังๆค่ะแม่สาธุสาธุสาธุ สามปีแล้วเนาะค่ะที่ไม่ได้มาประมาณสองถึงสามปีค่ะ เดี๋ยวเราก็ เอาเลขอื่นออกก่อนเนาะจะได้ไม่สับสน ตรงนี้ ชัดๆค่ะ เดี๋ยวรอเลขทูบ รอรุ่นเลขทูบแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นในระหว่างที่รอเลขทูบเนาะเรามาเสียง
ล้วงปิงปองด้วย
ใช่ใช่ ครับ
สาธุค่ะแม่
แต่แต่บันไดค่ะแต่รูปหัวใจท่านเลย
ค่ะ
พนมมือข้างหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
แม่ฮันนี่คะลูกขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ช่องเขยอีสานใต้ค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดค่ะก็ ขอให้เลขออกตรงๆปังๆค่ะลูกจะล้วงปิงปองเนาะค่ะขอให้เลขออกมาตรงๆปังๆค่ะ
สาธุครับ ขนลุกเลยครับท่านผู้ชมตัว
ขอให้แม่
สาธุ
ผมเอง
นี่ผู้ที่ไม่หูแก้วตาทิพย์
มา กับแม่นี่ครั้งนี้ครับ
เบ่งใส่มือให้เอฟซี เด้อแม่เด้อให้
รู้สึกขนลุกมาก
ค่ะ
กับขอปาฏิหาริย์มีจริง
ๆขอให้แม่เมตตาผมกับคำแก้วด้วยเถิดสาธุสาธุ
แม่นี่ผู้ที่ไม่หูแก้วตาทิพย์ ขออัญเชิญแม่ฮันนี่จับไปกับวิลาเด้อแม่เด้ออ่ะจับมา
สาธุ
แม่นี่เกิดห้าหนึ่งสี่
ทีละลูกอะ
อ่าทีละลูก
อันนี้
อันนี้หก
หก หก
เลขหกครับท่านผู้ชม
อ่า จ้ะขอให้เป็นเลขสองนะวางนี่ลูกมันทำห้าชุดเนี่ย
ค่ะ เอาออกก่อนละ อ๋อนี่หก
หกวางเป็นเลขสองท่านเสียชีวิตวันที่ยี่สิบหก
อันนี้เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
หกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ขอให้เป็นสี่นะแม่นี่เกิดห้าหนึ่งสี่จะได้ไหมหนึ่งสี่
เจ็ด
เจ็ดอ่า
หก
หกหนึ่งเจ็ดหรือเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
หนึ่งเจ็ดครับ ใช่ครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวแก้วชัวร์ตัวเลขให้ดู
อันนี้ก็คือ อ่า เลขปิงปองครับท่านผู้ชมที่คำแก้วอธิษฐานขอจากอ่าแม่ฮันนี่ครับ
นี่ค่ะ หกหนึ่งเจ็ดหรือเก้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ สาธุสาธุค่ะแม่เดี๋ยวรอรุ่นเลขทูบเนาะ
สาธุสาธุ
เลขทูบก็ขอให้ออกมาเป็นเลขใกล้เคียงกันเนาะจะได้ เสี่ยงโชคแล้วก็จะได้ไม่ยากเนาะค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ เลขทูปตัวแรกครับคำแก้ว
ทูบตัวแรกก็หก
เลขหกใช่ไหม
ค่ะเมื่อกี้จับปิงปองได้หกเนาะ
ครับ
ทูบตัวแรกก็หกเหมือนกันค่ะมาดูดูมาดูเลขทูบ
ขนลุกเลยครับ สาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชม
นี่ค่ะ เลขเลขหกเหมือนกัน
มาแล้วครับเลขหก
เมื่อกี้ปิงปองก็หกเนาะค่ะเดี๋ยวรอลุ้นอีกสองตัวค่ะตัวที่สองตัวที่สาม
ใช่
นี่ค่ะ
ครับ
เลขหกเหมือนกัน พอดีอพยพจากเหตุการณ์ไม่สงบ ที่อำเภอภูสิงห์เนาะแถวบ้านเนาะ
ครับ
ก็มาอยู่ก็พักอยู่จาก พักอยู่ห่างจากศาลแม่ฮันนี่ประมาณสิบกิโล
ครับ
ค่ะก็เลยแวะมาเนาะไม่ได้มาประมาณสองถึงสามปีแล้วที่เราไม่ได้มาเนาะค่ะ
ใช่ ครับ เพื่อแม่เมตตาเนาะ
ค่ะเผื่อนานๆมาขอแม่ทีก็แม่จะให้โชคเนาะ
ใช่
ตามที่คำแก้วเคยมาขอคำแก้วก็ได้โชคหลายครั้งค่ะจากศาลแม่ฮันนี่ค่ะ เคยมาขอเลขแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ตรงนี้ไปก็ถูกเลขหลายรอบมากๆพอดีพักหลังมาก็ไม่ค่อยได้มาเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวงวดนี้มาเสี่ยงค่ะเผื่อแม่จะเมตตาเนาะค่ะ
ตัวที่หนึ่งก็
เลขหก
เห็นแล้วเนาะครับท่านผู้ชมก็คือเลขหกตรงกับเลขเดียวกับที่คำแก้วจับ
เลขหก จับปิงปอง
ปิงปองครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ เลขตัวที่สองที่คำแก้วขอจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับท่านผู้ชมมาแล้วครับก็คือเลขแปดครับ ตัวที่หนึ่งเลขหกตัวที่สองเลขแปดครับ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามด้วยกันเนาะครับ หกแปดก็ระวังเก้าแปดด้วยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ สลับเลขตัวที่สามมาแล้วครับ เลขที่คำแก้วขอจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะครับก็คือเลขหกสลับตัวที่สามเนาะครับ เลขตัวที่หนึ่งเลขหกตัวที่สองเลขแปดตัวที่สามเลขหกครับ อ่าหกแปดหกครับท่านผู้ชมครับก็ระวังเก้าแปดหก หรือว่า
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้าครับท่านผู้ชมแล้วก็
หกแปดสองหกสองแปดหกแปดสองก็ได้
ถ้าตัด ใช่
อ่ะหก สองหกแปดก็ได้
ครับ
ค่ะเพราะว่ามีเลขหกสองตัว
ใช่
ค่ะ
ครับหรือว่าหกหกหรือว่าเก้าเก้าด้วยถ้าตัดเนาะแล้วก็หกแปดเก้าแปด
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ครับ
เลขทูปก็คือจากแม่ฮันนี่เนาะที่ขอก็คือหกแปดหก หกแปดหกก็ ตีได้อีกหลายตัวเนาะจะเป็นเลขหกสองตัวก็เป็น หกสองแปดก็ได้มีเลขหกสองตัวแล้วก็มีเลขแปดหรือว่าเก้าแปดเก้า ถ้าตัดเล่นก็เป็นหกหก หกแปดเก้าแปดเก้าเก้าก็ได้ค่ะแต่ก็ เมื่อที่แล้วมันก็สองหกไปแล้วเนาะวันนี้อาจจะเป็นสองเก้าก็ได้ ก็ไม่แน่เนาะเลขหกกับเลขเก้าอาจจะตีลังกาค่ะส่วนเลขปิงปองก็หกหนึ่งเจ็ดหรือว่าเก้าหนึ่งเจ็ด เป็นตัวเลขที่ขอจากแม่ฮันนี่เนาะ หกแปด หกแปดแปดหกก็รู้สึกว่าจะตรงกับเลขที่เขยอีสานใต้ฝันว่าเห็นทะเบียนรถที่ว่ามีคนคลอดลูกบนรถ
ใช่
ค่ะก็คล้ายกันแล้วก็เลขหนึ่งเจ็ด เลขหกหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะก็ตรงกับหลายท่านอยู่ค่ะก็ขอให้ตัวเลขออกตรงๆปังๆนะคะแม่เลขที่ขอได้ไม่ว่าจะเป็นเลขธูปหรือเลขปิงปองค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดขอให้ เอฟ ซี ช่องเขยอีสานใต้ที่มารับชมคลิปนี้ได้โชคได้ลาภกลับไปเนาะค่ะขอให้แม่เมตตาให้ตัวเลขออกตรงๆปังๆค่ะหนึ่งสิงหาคมหกแปดค่ะสาธุสาธุค่ะแม่ค่ะสาธุ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ก็ขอโชคขอลาภมาฝากท่านผู้ชมเนาะได้โอกาสมาทางนี้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปของเขยอีสานใต้ จนกว่าเลขจะออกเนาะวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดค่ะ จะตามฝันโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์สงบได้กลับไปบ้านเร็วๆก็จะไปขอปู่ตาจำปานวง ให้ท่านผู้ชมด้วยเนาะจริงๆตั้งใจจะขอตั้งแต่วันพระ แต่ว่าติดเขาให้ย้ายออกจากพื้นที่อพยพเนาะก็เลยไม่ได้ขอถ้าได้กลับบ้านเร็วๆก่อนเลขออกก็จะไปขอค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สาธุ สาธุ ขอให้แม่เมตตาเขยอีสานใต้ของคำแก้วและก็ เอฟ ซี ด้วยเถิด ขอให้เลขออกตรงๆในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสิบแปดนี้ครับ สาธุ สาธุ สาธ
สาธุสาธุนะคะแม่
ุ